หมายเลขหนึ่งนะเจ้าคุณน้องขาถือไมค์ค่ะ ขอให้คำถามนี้เป็นคำถามของไหวพริบปฏิภาณของน้องนะเจ้า พี่มีอยู่ห้าคำถามให้น้องเลือกตั้งแต่หมายเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าในใจน้องเลือกอะไรอย่าง หมายเลขหนึ่งเนาะ เออ เอาอีนี่ หลังเวทีก็อยู่หลังเวที หมายเลขคำถามหมายเลขหนึ่งนะเจ้า ในยุคปัจจุบันคนทั่วทั่วโลกนิยมใช้สื่อสังคมออนไลน์หรือว่าโซเชียลแคโซเชียลมีเดียนะเจ้ากันมากมายเนาะ และในฐานะที่น้องเป็นคนรุ่นใหม่คิดว่าจะใช้จะใช้สื่อดังกล่าวเนี่ยในการเชิญชวนและเผยแพร่เมืองเชียงแสนอย่างใดเจ้า
เจ้าขอบคุณสำหรับคำถามนะเจ้าสำหรับสื่อมีเดียหรือสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กนะเจ้าเป็นสื่อที่กว้างขวางเจ้า มีทุกคนในบนโลกนี้นะเจ้าจะรู้ว่าสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กนี้กว้างขวางมีทั้งอินเทอร์เน็ต เฟซบุ๊ก Socialcam นะเจ้าหลายๆต่างๆนะเจ้าและถ้าน้องจะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเชียงแสนนี่นะเจ้าน้องจะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ อ่า พระเชียงแสนนะเจ้าแล้วก็ ของโอท็อปของเชียงแสนนะเจ้าหมอจะเป็นชามอนนะเจ้าหรือว่าก็ผ้าทอนะเจ้า แล้วก็สุดท้ายนี้นะเจ้าน้องไหนๆก็ปีใหม่แล้วเนาะน้องก็ขออวยพรทุกคนกู้คู่กู้คนนะเจ้ามีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะเจ้าสวยขึ้นหล่อขึ้นนะเจ้าแล้วก็ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันนักๆนะเจ้ายินดีเจ้า
ขอบคุณเจ้าขอเสียงปรบมือกับหมายเลขหนึ่งนะเจ้าเชียงแสนของเฮาประวัติของเฮาคือ คำขวัญของเฮาคือทินอมตะพระเชียงแสนนะเจ้าเนาะเขาก็จะได้โปรโมทของในเรื่องของพระเชียงแสนนะเจ้าพระสิงห์หนึ่งสิงห์สองสิงห์สามนะเจ้า หมายเลขสองเออหมายเลขสี่นะเจ้า มีตั้งแต่หมายเลขสองสามสี่ห้าเจ้าคุณน้อง
เอาหมายเลขสี่เจ้า
หมายเลขสี่เนาะคุณพี่ขอเปิดปีกำ คำถามหมายเลขสี่นะเจ้าคำถามหมายเลขสี่ถามว่าถ้าหากว่า คุณสามารถเปลี่ยนสังคมไทยให้ในปัจจุบัน คุณจะเลือกเปลี่ยนอะไรเพราะเหตุเหตุใด เหตุคืออะไรสมาร์ทเจ้า ถามมากำเนาะถ้าหากว่าคุณสามารถเปลี่ยนสังคมไทยในปัจจุบันได้คุณจะเลือกเปลี่ยนอะไรเพราะอะไรเจ้า
เจ้าตามความจริงแล้วนะเจ้าตัวน้องนัทแค่คนเดียวบ่สามารถที่จะเปลี่ยนสังคมไทยได้ แต่ถ้าเฮาช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกันแล้ว น้องนัทเชื่อว่าเฮาจะสามารถเปลี่ยนได้ และสิ่งที่น้องนัทอยากจะให้สังคมไทยเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือ จิตใจของเฮาเจ้า น้องนัทอยากจะให้ทุกคนมีความฮัก ความฮักที่น้องนัทบอกนี้บ่ใช่ความฮักเพียงชู้สาว แต่เป็นความฮักหลายอย่าง ความฮักจากครอบครัว ความฮักธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ความฮักต่อสถาบันการศึกษา สถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันศาสนา ทุกอย่างนั้นสอนให้เราเป็นคนดี บ่มีใครที่จะกึดอะหยังกับเฮาในทางที่บ่ดีแม่นก่อเจ้า พอพอเฮาได้รับความฮักจากสิ่งเหล่านั้นแล้วเฮาก็ต้องให้ความฮักต่อไปเฮาฮักคนอื่นเฮาฮักศาสนาเฮาสามารถที่จะก่อให้เกิดความสามัคคีตวยมากำหลังได้นะเจ้า ถ้าทุกคนมีความฮักก็จะมีความสามัคคีช่วยเหลือกัน มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และรวมกันเป็นหนึ่งเดียว อย่างที่ในหลวงที่เปิ้นอยากให้เฮาเป็นนะเจ้า ในหลวงเปิ้นก็สอนเฮาไว้หลายอย่างนะเจ้าอย่างเศรษฐกิจพอเพียงอะเจ้า เปิ้นก็สอนให้เฮาดำรงชีวิตอย่างสมถะและก็ยืนได้ด้วยตัวเอง ด้วยการพึ่งพากันอะไรอย่างเงี้ยเจ้า ถ้าเฮาฮักกันเฮาช่วยเหลือกันน่ะ น้องนัทเชื่อว่าสังคมไทยจะดีขึ้นนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้า ขอบคุณน้องนัทนะเจ้า ต่อไปหมายเลขสิบสองเจ้าหมายกระลุกหมายเลขสิบสองเนาะ มีตั้งแต่หมายเลข สองสามห้าเจ้าคุณน้องจะเลือกอะไรอย่างค่ะ หมายเลขสามเนาะอาจกับไม่ คำถามหมายเลขสามถามว่าในฐานะที่คุณเป็นคนไทยคนหนึ่งคุณจะทำความดีอะไรถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราได้บ้าง
ขอบคุณสำหรับคำถามนะเจ้า คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากสำหรับตัวน้องเองถ้าให้น้องทำความดี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งอย่างวันนี้เองก็เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะมาถึงนะเจ้า น้องในฐานะที่เป็นเยาวชนไทย เป็นคนไทยคนหนึ่ง ก็จะอยากทำความดีโดยการเป็นคนดีของคนไทย และก็อยากให้ทุกคนนั้นสามัคคีกันนะเจ้า เพราะว่าประเทศไทยของเฮานั้นเป็นเมืองแห่งแผ่นดินทอง เป็น แผ่นดินแม่เฮาโชคดีที่เฮามี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฮักพระสกนิกรชาวไทยทุกท่านเจ้า เพราะฉะนั้นถ้าคนเฮาทุกคนฮักกัน และทำดีเพื่อในหลวง น้องเชื่อว่าทุกคนทุกหน่วยงานจะสามารถอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเจ้า ทุกวันนี้ศึกไกลยังบ่ห่วง แต่วันสวงศึกใกล้ไล่คมเหง ถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเอง จะฮ้องเพลงชาติไทยให้ไผ่ฟังละเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้า จะเกิดเป็นตุ้นเป็นแตวก็บอกว่าจะเกิดเป็นชายเป็นหญิงก็บอกโซนจะเกิดเป็นอย่างตามใจตนเกิดเป็นคนทำความดีเต้านี้ปอเจ้าขอบคุณค่ะ นี่แล้วก็ มึงมีกรกูก็มีกรนะแล้วก็ หมายเลขสิบห้าเจ้า เอาหมายเลขเอาเบอร์ห้าเลยเนาะโอเคค่ะมันต้องได้บอกแล้วจะสองสามสี่ห้าเนาะ โอเคค่ะหมายเลขห้านะเจ้าถ้าคุณเลือกเป็นดอกไม้หนึ่งชนิดคุณจะเลือกเป็นดอกอะไรเพราะอะไรถึงเลือกเป็นดอกไม้ชนิดนั้น
ขอบคุณค่ะ น้องมิกอ่าคงจะเลือกเป็นดอกรักค่ะ
เจ้า
เพราะว่าถึงแม้ดอกรักจะบ่สวยงามยังรูปร่าง แต่ความหมายมันดีค่ะ เพราะอะหยังเพราะว่าดอกรักถ้าน้องเป็นดอกรักแล้วน้องอยากให้ทุกคนรักกันรักสามัคคี ถ้าเกิดเรารักสามัคคีกันใช่ไหมคะ ประเทศไทยเราจะไม่เกิดการแตกแยกแบบนี้ค่ะ และเหนือสิ่งอื่นใดที่น้องมิกได้มาประกวดที่อำเภอเจียงแสนนี่นะเจ้า น้องพี่ได้เห็นความร่วมมือกัน ระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนเนาะที่แบบมีความร่วมมือกันเอ่อจัดงานประกวดนี้ขึ้นมา น้องมิกอดกึดมาได้เลยนะเจ้าถ้าสมมติว่าเอ่อคนเอ่อประเทศไทยของเราเนี่ยฮักกันเหมือนคนอำเภอเจียงแสนเนี่ย รับรองเลยนะเจ้าว่าประเทศไทยของเราจะไม่มีการแตกแยกกันอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ้าคำตอบของของน้องมิกนี่ได้เลิศหรูอลังการเนาะบอให้บอดีว่าเนาะ อืมดีวอกมึงเขาลงน้ำโขงเตอะอีเฮ้ย คำถามหมายเลขสองครับคำถามของน้องแซมมี่นะเจ้า ถามว่าปัจจุบันวัยรุ่นไทยจำนวนมากหลงใหลวัฒนธรรมเกาหลีส่วนหลงลืมวัฒนธรรมไทยคุณจะบอกกล่าวจูงใจวัฒนธรรมไทยของเขาเนี่ยเพื่อหันกลับมาสนใจวัฒนธรรมไทยได้อย่างใดเจ้า
คำถามนี้ก็เป็นคำถามดีๆนะเจ้า น้องเซมี่ก็คิดว่า คำถามนี้ น้องเซมี่ก็อยากให้ทุกคนนะเจ้า มาหันอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยเฮานะเจ้า เพราะวัฒนธรรมประเพณีเฮาเป็นวัฒนธรรมตีต่างชาติได้ถือยกย่องนะเจ้าว่าเป็นวัฒนธรรมแห่ง เมืองโบราณ วัฒนธรรมแห่ง ศาสนานะเจ้า น้องเซมี่ก็ขอเชิญชวนนะเจ้า อยากให้ทุกคนเชิญชวนนะเจ้าสอนลูกสอนหลานให้เฮานะเจ้า เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับครอบครัวนะเจ้า แล้วลูกหลานเฮาก็จะสืบทอดวัฒนธรรมได้อย่างดีเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้าขอเสียงปรบมือให้กับห้าสาวงามที่ตอบคำถามดีๆของเฮาตัวนะเจ้าเธอเฉลียวฉลาดในการ และมีปฏิภาณไหวพริบในการ ตอบคำถามของเฮานะเจ้าตอนนี้เราจะให้ให้นางงามของเราได้ลงไปพักผ่อนตามอัธยาศัยสักกามหนึ่งนะเจ้าบางคนก็อยากกินเบียร์บางคนก็อยากกินเหล้าเนาะเราก็บอกฮู้ของเขานะเจ้าเนาะตอนนี้เราขอส่งมอบเวทีให้กับ ทางทีมงานของเรานะเจ้านักฮ้องเจ้า นักฮ้องโอเคก็เจ้า เรื่องของเรื่องมาใจอ๋อข้าเจ้าข้าใจจะไปยกเบียร์แคมโป้หนึ่ง คุณพี่คะคุณพี่เงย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 อันไฟอันนั้นแหละค่ะคุณพี่ เจ้ามันซองตาน้องน้องน้องจิกพลังมาได้เนาะ